สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ บทเรียนนี้มีชื่อว่า Sending a rocket to Mars เรามาส่งจรวดไปดาวอังคารกันเถอะ วิธีการเล่นนะครับ เราจะส่งจรวดเนี่ยไปยังดาวอังคารให้ได้ โดยที่จรวดจะอยู่ที่จุดเริ่มต้น และดาวอังคารจะเป็นจุดหมายของเรา เราจะส่งจรวดไปแบบนี้นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจ การที่เราจะส่งจรวดไปดาวอังคารได้นะครับ เราจะใช้คำสั่ง บินขึ้น บินลง บินซ้าย และบินขวา มาดูตัวอย่างกันนะครับ จากจุดเริ่มต้น ถ้าเราต้องการให้จรวดบินขึ้น เราจะใช้คำสั่ง บินขึ้นแบบนี้ เมื่อใช้คำสั่งแล้ว จรวดจะบินตามคำสั่งที่เราเขียนไว้แบบนี้ครับ เราสามารถเพิ่มคำสั่งหลายๆคำสั่งได้ เช่น สั่งให้บินขึ้นไปอีกหนึ่งช่อง จรวดก็จะบินขึ้นอีกหนึ่งช่องแบบนี้ ตัวอย่างถัดมานะครับ เราลองให้จรวดบินขวาบ้าง เมื่อเราออกคำสั่งแล้ว จรวดก็จะบินขวา เห็นไหมครับ จรวดจะบินไปทางขวามือเราแบบนี้ ตามคำสั่งที่เราเขียนเอาไว้ ถ้าเราเพิ่มอีกหนึ่งคำสั่งให้บินขวาล่ะ จรวดก็จะบินขวาแบบนี้ครับ ตามคำสั่งที่เราเขียนอีกเช่นเคย แล้วถ้าเราลองให้จรวดบินไปทางซ้ายบ้างล่ะ เราก็ออกคำสั่งบินซ้ายเลยครับ ตามจำนวนที่เราต้องการ อย่างกรณีนี้ออกสองคำสั่ง จรวดก็จะบินไปทางซ้ายถึงสองครั้งแบบนี้ เราสามารถเขียนคำสั่งอื่นแทรกลงไปในคำสั่งที่เราเขียนได้ เช่น อยากจะให้จรวดบินลง จรวดก็จะบินลงแบบนี้ เห็นไหมครับ การใช้คำสั่งง่ายนิดเดียวเอง มาดูตัวอย่างนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าจรวดจะต้องบินไปดาวอังคาร แต่เราจะออกคำสั่งอย่างไรล่ะ ให้จรวดบินไปยังดาวอังคารได้ เราลองมาคิดเล่นๆก่อนก็ได้ครับ ก่อนที่จะเขียนคำสั่ง ว่าจรวดจะต้องบินไปทางไหน โดยการเขียนแบบนี้นะครับ จากการเขียนเราก็จะรู้แล้วว่าจรวดจะต้องบินเป็นเส้นตรงถึงสองครั้งใช่ไหมครับ บินขึ้นถึงสองครั้ง เราก็จะออกคำสั่งในการบินขึ้นสองคำสั่งแบบนี้ครับ จรวดก็จะทำตามคำสั่ง จรวดก็จะออกบินแบบนี้ หนึ่ง สอง ถึงเป้าหมายเป็นอันจบภารกิจ แล้วถ้าจรวดกับดาวอังคารไม่ได้อยู่ตรงกันล่ะ เราจะออกคำสั่งแบบไหน เหมือนเดิมครับ เราอาจจะลองเขียนเล่นๆก่อนก็ได้ว่าจรวดจะต้องบินไปในทิศทางไหนบ้าง พอเราเขียนแบบนี้เราก็จะรู้แล้วว่า การออกคำสั่งให้จรวดบินไปเนี่ยจะต้องใช้คำสั่งอะไรบ้าง แบบนี้ จรวดก็จะบินตามคำสั่งที่เราเขียนครับ บินขึ้นครั้งที่หนึ่ง บินขึ้นครั้งที่สอง แล้วหลังจากนั้นก็คือการบินไปทางขวามือแบบนี้ เสร็จสิ้นภารกิจครับ ใครมีข้อสงสัยสามารถถามได้ตลอดเวลาเลยนะ